สวัสดีทุกคนมาพบกับสาวทองชาแนลอีกแล้วมือนี้จะเสนอเมนูผัดหอยนาใส่ใบนางเลิศนาอก็อกอนอื่นมันมาตำมะพร้ากระเทียมหัวสิงขรกันก้นตำเราต้องตำมุลลายก็ได้แล้วก็ไปค้างโมอเอาน้ำมันใส่กะมิตะกะเอาน้ะน้ำมันนี่จะใส่ให้มันสมส่วนกับเ,เครื่องเครื่องของเนหเอามาใส่ อาพาสให้มันอหอมให้มันยิ่งเหยน,นึงเมนูนี้แซบ่บแด้กินแก้มเราแก้มเบียร์ถือว่าเหมาะเหมาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาฝนแด้หอยหลายเนาะซื้ออยู่ตลาดถานนึ่งสิม้าพัน, 15, นกีบอาหารช่วงนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ช่วงหนาฝน พัดให้มันเหมเยมจักหน่อยหอมติดังจักจามจักเนี่ยงและตอนตอนพัดกันแลเ้ะกบมาเอาห้อยใส้ะาดูคนหอยล้างแล้วลวกแล้วลเรียบร้อยล้างคั้นมะนาวคั้นเกลือ ตัวัล้างขนคุมสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเพื่อนคบค่อนข้างจะละเอียดถึงว่าเพื่นจะล้างดีสั่นใดเขาก็ได้เอามาล้างอีกคุ้ว่าสะอาดหลายเจ้านี่นะนแล้วก็มาค้นคุณจักหน่อยหอมเป็นไผ่เคยเห็ดแบบนี้บ คอมเมนต์บอกกันเดอเอาซ้อนหอยมาใส่กะเองเลยซิวแม็กกี้นี่คือว่าขาดปรได้เฮ็ดยังกะใส่แต่ซิวแม็กกี้เพราะว่ามากลายซิวใส่ผงนัวลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลน้อยหนึ่งมาคนให้มันเข้ากันหอมขนาดทุกคนรู้สึกว่ามันจางน้อยนึงเอาก็น้ำปลามาใส่เลยนึงก่อนตบท้ายด้วยใบนางเลิศนี่แหละที่เด็ดคงเมนูที่เฮ็ดให้มันหอมนี้อยู่บนนี้แหละ ม่นางเลิศกับบไดร้อสวยซ้ำเอาใส่เป็นใบเดียวมันกระยุบลงเองนะทุกคนหอมหอมเลยแล้วก็จบลงฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้เด้อบดบายบายไปก่อน